สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร กก ก พบกันหลังหวยออกนะครับ หวยออกเมื่อนี้ของรัฐบาลนะครับวันที่ 1 ธันวาคม 67 นะครับ รางวัลที่ 1 ก็คลอดออกมาอย่างนี้นะครับ 669 843 นะครับ เลข 6 ตัวนะครับรางวัลที่ 1 มาตัดเป็น 3 ตัวก็เป็น 843 นะครับ สำหรับเลข 2 ตัวข้างล่างก็เป็นออก 61 นะครับ สำหรับเลขหน้า 3 ตัวหมุนสองครั้งก็ครั้งที่ 1 ก็ 626 นะครับ ครั้งที่ 2 ก็ 559 นะครับ สำหรับเลขท้าย 3 ตัวหมุนสองครั้ง ครั้งที่ 1 ก็ 098 ครับ ครั้งที่ 2 ก็ 654 นะครับ นี่คือผลสลากกินแบ่งของรัฐบาลคลอดออกมาในวันที่ 1 ธันวาคม 67 นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ ก็ได้ FC ท่านใดโชคดีนะครับ ทั้ง 6 ตัวก็ยิ่งโชคดีใหญ่นะครับ สำหรับท่านใดที่ถืก 3 ตัวบนก็ 843 ก็ดีใจด้วยนะครับ ดีใจนำนะครับ ครับท่านใดออกถืก 61 นะครับ เลขข้างล่างก็ถือว่าโชคดีนะครับ ดีใจนำนะครับ เลขท้าย 3 ตัว เลขหน้า 3 ตัว ข้างหน้า กันท่านใดโชคดีนะครับ ก็ตั้งเลขหน้าของท่านก็มี 626 หรือ 559 ท่านก็โชคดีไปนะครับ เลขท้าย 3 ตัวในของสลาก ท้ายสลากกินแบ่งของท่าน ถ้ามี 098 หรือ 654 นะครับ ท่านก็โชคดีไปนะครับ ก็ดีใจนำนะครับ สำหรับท่านใดที่โชคดีนะครับ สำหรับท่านที่บ่โชคดีก็บ่เป็นหยังนะครับ เอากันใหม่นะครับ ผมก็คือกันแหละครับท่านนะครับ มันบ่เข้าตัวเฮาซื้อนะครับ มันออกตัวที่บ่ซื้อนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใด หรือสิเป็นเพราะไปออกทางไกลบ่ฮู้จักนะครับ อันนี้ก็มันก็เป็นจั่งซั้นนะครับ ที่ว่าไปจั่งใดมันคือออกมาแล้วนะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ บ่ได้งวดนี้ ซื้อบ่ถืกรัฐบาลก็บ่จ่ายนะครับ เอางวดใหม่นะครับ ก็คงสิบ่เป็นหยังนะครับ สำหรับเลขข้างหน้าข้างหลังที่ผมจะทำก็บ่เข้านะครับ ก็คงสิบ่เข้านะครับ ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ เคยเข้าก็บ่เข้านะครับ ของอาจารย์ท่านอื่นก็คือกันนะครับ ก็มีน้อยที่สุดนะครับ ที่เข้านะครับ ที่ หลุดก็เป็นส่วนหลายนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไปนะครับ สำหรับผมที่ทำคลิปลงไปก็หลายๆคลิปนะครับ ก็มีเข้าอยู่กับบ่หลายคลิปนะครับ ก็เข้าตรงๆก็มีนะครับ เข้าตัวกลับก็มีนะครับ ก็มีประมาณอยู่เจ็ดคลิปนะครับ ผมก็สิเล่าสู่ฟังนะครับ ว่ามีของท่านใดแน่นะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปแรกนะครับ เป็นคลิปของพ่ออาลีนะครับ ปล่อยต่องวดเลยนะครับ สองตัวหางเดียว ให้มาทันทีนะครับ ก่อนหมู่เลยครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 67 นะครับ สูตรเลขล่างนะ เพิ่นให้มาก่อนนะครับ 16 ล่างอย่างเดียวนะครับ ตัวกันก็ 61 นะครับ ออก 61 ตรงๆเลยนะครับ เพิ่นก็บอกว่ารีบไปบนล่างก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นเลขล่างนะครับ 16 61 ออกตรงๆเลยนะครับ เอาตัวกันนะครับ 61 นะครับ ให้ 16 ล่างอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นของพ่ออาลีนะครับ สำหรับเป็นคลิปแรกของพ่ออาลีนะครับ ที่ปล่อยออกมาต่องวดเลยนะครับ สำหรับท่านใดได้ลงทุนนะครับ คันถ้าบ่ลืมนะครับ ก็คงสิโชคดีนะครับ ก็ดีใจนำนะครับ สำหรับท่านใดบ่ทันโชคดีก็บ่เป็นหยังครับ เอางวดต่อไปนะครับ ก็ดีใจนำนะครับ อันนี้เป็นคลิปของพ่ออาลีปล่อยต่องวดนะครับ คลิปต่อไปนะครับ เป็นคลิปเลขปฏิทินให้โชคนะครับ ของนนทิยานะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 67 นะครับ คันไปตัดไปเลขสองตัวมาก็เป็น 24 06 40 08 16 กับ 46 นะครับ ไปกับบนล่างครับ ก็ไปออก 61 ออกตัวกลับของเลขล่างนะครับ อันนี้เป็นเลขปฏิทินของนนทิยานะครับ ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 67 นะครับ ออกตัวกลับนะครับ ข้างล่างนะครับ ครับ คลิปต่อไปเป็นคลิปของอาด่วนนะครับ กับงวดวันที่ 1 ธันวาคม 67 นะ เป็นเลขรถหลานนะครับ กับเพิ่นสิตาม 16 นะครับ กับ 46 นะครับ เป็นอายุของหลาน เลขรถก็เป็น 3816 นะ 38 ไปแล้ว เหลือ 16 นะครับ ที่ตามเลข 16 ก็ไปออก 61 ข้างล่างนะครับ อันนี้ก็ท่านใดได้ตามได้เห็นนำก็คือสิโชคดี ก็ดีใจนำนะครับ อันนี้เป็นของอาด่วนนะครับ คลิปต่อไปเป็นคลิปของแม่เนียนนะครับ เพิ่นก็ให้เลขล่างมานะครับ เพิ่นก็เน้นให้ตัว ถือตัวกันนะครับ 11 กับ 60 กับ 61 นะครับ ออก 61 นะครับ ถือตัวกันนะครับ ข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นของแม่เนียนนะครับ คันถ้าเอฟซีท่านใดได้ลงทุนนะครับ ก็คือสิโชคดี ก็ดีใจนำนะครับ สำหรับท่านใดบ่ทันโชคดีก็บ่เป็นหยังนะครับ เอางวดหลังก็ได้นะครับ อันนี้เป็นคลิปของแม่เนียนนะครับ ครับ คลิปต่อไปก็เป็นคลิปของพ่ออาลีนะครับ แต่ไม่เป็นเลขลาวนะครับ ให้เลขลาว 43 นะครับ แต่ออกมาออกเลขไทยนะครับ ออกเลขไทย 43 นะครับ ข้างบนนะครับ ก็ออกเลขลาว ให้เลขลาวออกเลขไทยนะครับ ให้เลขไทยออกเลขลาว อันนี้เป็นของพ่ออาลีนะครับ ถืกคลิปแรกนะครับ นี่คลิปที่ 2 เพิ่นนะครับ ครับ คลิปต่อไปเป็นคลิปของพระอาจารย์ปริศนานะ ปล่อยให้แล้วมั่นใจ ไม่ถูกเลิกทำ มางวดวันที่ 1 ธันวาคม 67 นะครับ เพิ่นก็เน้นให้ 64 นะครับ วิ่ง 1 กับ 4 นะครับ ตัวกัน 61 นะครับ 61 อันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับ เพิ่นให้มานะครับ ก็คลิปต่อมานะครับ เพิ่นก็ตัด 61 ออกนะครับ เพิ่นว่าเลข 1 บ่มานะครับ แต่ไปจังหวัดเชียงใหม่ 1 มาเป็น 61 ข้างล่างเต็มๆ เลยนะครับ ว่าจังซั่นก็เพิ่นก็มาให้แต่ 64 แล้วก็แถมเลขข้างบนอีก 517 ก็ไปซื้อแต่พุ้นนะครับ ส่วน 61 นี่เพิ่นว่าบ่มา ตัวกันนี่ก็ตัดออกนะครับ ก็เลยบ่ได้นะครับ นี่เป็นของพระอาจารย์ปริศนาครับ คันท่านใดได้ตามบ่ตัดออกก็คือสิโชคดีนะครับ ก็ดีใจนำนะครับ ท่านใดบ่ทันได้ก็บ่เป็นหยังครับ เอางวดต่อไปนะครับ อันนี้เป็นคลิปของพระอาจารย์ปริศนานะครับ อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายของพ่ออาลีนะครับ เลขไทยนะ เพิ่นให้มา 552 นะครับ สองตัวก็ 55 กับ 52 นะครับ เลขล่าง 16 นะครับ 16 ตัวเดียวนะครับ นอกนั้นเป็นเลขลาวก็บ่เข้านะครับ ไปเข้า 61 เลขล่างนะครับ ถือตัวกลับนะครับ คันถ้าเอฟซีท่านใดได้เห็นได้ลงทุนก็คือสิโชคดีอยู่นะครับ ของพ่ออาลีนะครับ เข้าทั้งงวดแรก คลิปแรกกับคลิปสุดท้ายนะครับ 6116 นะครับ ก็เข้านะครับ อันนี้เป็นของพ่ออาลีนะครับ ก็ดีใจนำนะครับ สำหรับเอฟซีท่านใดได้ลงทุนนะครับ สำหรับท่านใดบ่ทันได้โชคดีก็บ่เป็นหยังครับ เอากันในงวดต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ผมเองก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นคลิปของพ่ออาลีนะครับ ครับ ก็หวังว่าเอฟซีและท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วครับ ที่ผมได้กล่าวสู่ฟังนะครับ ของสำนักของอาจารย์ ความฝันหรือความเลขคำนวณเขาก็ ผมก็ได้ว่าไปแล้วนะครับ ก็สำหรับของอาจารย์ท่านใดบ่เข้าหลุดก็บ่เป็นหยังนะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไปนะครับ ผมเองก็เหมือนกันนะครับ เฮ็ดครั้งแรกก็บ่เข้านะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ เอางวดที่ต่อไปนะครับ ครับ สำหรับท่านใดโชคดีนะครับ ก็ดีใจนำนะครับ คันถ้าอยากให้ค่าน้ำชากาแฟของสำนักใดก็กรุณาติดต่อกับนนทิยานะครับ ซึ่งเป็นคนหนุ่ม เขาก็สิจัดส่งจัดทำให้ถึงที่ตามความต้องการนะครับ ก็คงสิได้ยินฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้คือสิยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆ ไป สำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ